อันนี้ได้แล้วจ้ะ ถุงนึง ถุงนึงอะจ้ะ อันนี้ถุงนึงเนาะจ้ะ หน่อไม้ที่ไปหามาได้เนาะ ได้ทั้งหน่อไม้สังไพร หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่ป่า รวบยอดอยู่ในถุงเดียว <laughs> อัดตอนกำลังฮ้อนๆ นี่ละ เดี๋ยวสิวางไว้ก่อนเด้อ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ถุงที่สองจ้า ถุงที่สองจ้า อัดเก็บไว้กินจ้ะ เพราะว่าแบบยามมันบ่มีสิบ่ต้องไปหาไกลเนาะ หาในห้องมีทุกอย่าง ก็สิได้อยู่ประมาณแบบว่าสักสองหรือสามถุงนี่แหละจ้ะ บ้องมันก็เอานะจ๊ะ บ้องมันก็บ่ได้ทิ้งเด้อนี่ บ้องมันก็บ่ได้ทิ้งเลยจ้ะ ยัดใส่ลงไปเลยจ้ะ จะมีบ้องน้อยบ้องใหญ่ ผ่าครึ่งอย่างเดียวจ้ะ หมดแน่นอนจ้ะ โอ้ ฟ้าแลบ ขนาดนั่งอยู่ข้างนอกก็ยังแลบ เห็นฟ้าแลบอยู่นะ ได้ยินเสียงฟ้าอยู่บ่ มันมักเล่นตลกแต่ดอก ตักน้ำตาลใส่เลยจ้ะ อันนี้สิตักน้ำตาลใส่ ใส่ประมาณแบบว่าปลายช้อนนะจ๊ะ เพิ่มอีกนิดน้อยจ้ะ มักเติม แล้วก็รวบเลยจ้ะ โอ๊ย ฮ้อน บาดขาเจ้าของ สูตรของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะจ้ะ เนาะ สูตรไผสูตรมัน อันนี้ถนัด อันนี้แบบถนัด ขนาดนี้เวลาแบบว่าชั่วโมงนึงหรือ 2 ชั่วโมง เข้าป่าหน่อไม้อย่างเดียวจ้ะ คู่มื้อนี้ อันนี้สิซ้อนถุงอีกรอบนึงเนาะ อยู่บ้านน่ะบ่เคยเฮ็ด แต่มาอยู่นี่ต้องได้เฮ็ดจ้ะ เฮ็ดกิน อยู่บ้านน่ะบ่ค่อยเฮ็ดดอก แต่มาอยู่ที่นี่แล้วมันต้องได้เฮ็ดหั้นนะ มันเป็นสิ่งจำเป็นนะ มัดปากถุงให้เรียบร้อยจ้ะ แบบนี้ เตรียมห้อยใส่เสือกฟางเฮานั่นนะจ๊ะ อันนี้กับอันนี้มัดคู่กัน นี่แหละวิถีแบบบ้านๆ ชนบท อย่าเด้ เดี๋ยวน้ำตาลสิหก เพราะว่าน้ำตาลเพิ่นก็อยู่สูงเนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ อันนี้กะเอาเด้อจ้ะ กะเอาเนาะ หน่อไม้นี่กะเอา เอาไว้ต้ม หรือว่าแกงก็ได้ นี่จ้า